คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายงวด 16 ตุลาคม 2563 มาฝากท่านผู้ชมนะครับเราไปส่องกันดูเลยครับเลขขันน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์จะให้มาเป็นแบบไหนครับนี่ครับมากันแล้วครับท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นหยดน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ ตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์ครับท่านผู้ชม ชวนกันดูครับชวนกันแปลดูนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับแต่ที่วัดสว่างอารมณ์ครับก็มีแผงลอตเตอรี่ครับที่มาแปลขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายแล้วก็เขียนติดที่แผงลอตเตอรี่แทบทุกแผงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมากันแล้วครับนี่ครับเลขขันน้ำมนต์467แล้วก็38ครับ เลขขันน้ำมนต์467แล้วก็38นะครับ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็น467ไหมครับแล้วก็38ไหมครับลองดูนะครับ467แล้วก็38นะครับข้างบนบอกว่าเป็น4แล้วก็6 7ข้างล่างเห็นเป็น38นะครับที่แผงลอตเตอรี่เขียนติดไว้ทุกแผงเลยครับท่านผู้ชมครับส่งกันดูนะครับเดี๋ยวแอดจะเขียนลงไปให้ดูนะครับว่าที่แผงลอตเตอรี่เห็นเป็น467นะครับท่านผู้ชมครับ467นี่ครับ467แล้วก็ตรงนี้เป็น38ครับท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่16ตุลาคม2563ที่จะถึงนี้นะครับเลขขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายก็ถือว่าให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ467 38 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลเป็นเลขของท่านผู้ชมเองก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละมุมมองอาจจะมองไม่เหมือนกันครับโชคอาจจะมาทางเราก็ได้นะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมและก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขขันน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ